อะไรนะ แค่อุบัติเหตุ
ใช่ ก็อุบัติเหตุในมุก
แต่
นี่แก ไม่รู้อะไรบ้างก็ได้
ก็ฉันไม่เคลียร์
แกก็ลองไม่รู้อะไรเลยสักเรื่องได้ไหม
ไม่ได้ ไม่รู้แล้วมันหงุดหงิดคาใจอะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปดูคนไข้ห้องข้างก่อนนะ
เออ ไม่ถามก็ได้
ไม่เป็นไรแล้วนะ ขอบใจมากนะนิด นี่เป็นห่วงฉันจนตัวเองเจ็บขนาดนี้เลยอะ
ใครบอกฉันห่วงนาย ไม่ได้ห่วงซะหน่อย
ปากแข็งนะเนี่ย
ใจก็แข็งด้วย ไม่ยอมใครง่ายๆหรอก
ได้ ฉันจะคอยดูนะ
ยังไงเนี่ย งานเข้าแล้ว
นิด ดูแลตัวเองดีๆนะ ฉันจะต้องไปแล้ว ฉันยังไม่อยากถูกจับ
เสียใจด้วยนะเรื่องคนของนายอ่ะ ดูแลตัวเองด้วยอ่ะ
นี่ ฟินเลยใช่ไหมแก
เฮ้ย จะบ้าเหรอ ฟินฟันอะไร ไม่มีซะหน่อย
ไม่ฟินก็ไม่ฟินนะ
เออ ก็ไม่ฟินไง
ไม่ฟิน
อะไรเนี่ย
BUGABOO INTER